ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Anis Gaming อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรวมเนาะก็คือดาบบิ๊กมัมรีวิวดาบบิ๊กมัมกับผลพิษใช่แล้วครับผมรักผลพิษที่สุด คือผมผมไม่อยากเอาคลิปเก่ามาเอออืมเพราะว่าตอนนั้นแบบแม่งลืมครับท่านผู้ชม แม่งกูลืมใส่ปกคลิป เออกูทำเป็นแล้วแต่กูลืม ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวที่โลกหนึ่งเนาะ มา เริ่มจากบิ๊กมัมก่อนเลยเนาะ นี่ skill แรกการฟันของบิ๊กมัมจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ แบบนี้ครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ แบบเนี้ย ฟันแบบนี้นะครับ สร้าง damage ได้เยอะอยู่นะ ผมไม่ได้อัพนะ ผมไม่ได้อัพดาบบิ๊กมัมต้องขอโทษด้วยนะครับ ในคนที่ชอบเล่นดาบ นี่ก็คือ skill แรกนะครับ โอ้ดูกูไปที่โหดดิเออที่มอนที่เนี่ยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ที่โหดนู่นจะตัดไปตอนไปเลยเด้อเอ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 อแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งโอเค ตัดไปต่อโอเค ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกับพวกบอทนี่ก่อนเนี่ยนะ นี่ skill แรกของดาบบิ๊กมัมนะครับ นี่จะเป็นการง้างแล้วก็ฟันไปเอาเฮ้ยนะครับ มันจะฟันรัวๆแบบนี้เลย แล้วก็ระเบิดนะครับศัตรูก็จะติดไฟนะครับ อ่า สร้าง damage ได้เยอะนะ นี่ skill ที่นี่ก็คือ ซี แอล เอ็กซ์ นะครับ ใช้ สามร้อย mastery skill ที่หนึ่งนะครับ ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ mastery skill ที่สองใช้ สามร้อย mastery มา มาดู skill ที่สองกัน skill ที่สองนะครับ จะเป็นการแบบนี้โง่เลยเหรอ เป็นการใช้สายฟ้าออกไปนะครับ เมื่อกี้ทุกคนอาจจะไม่เห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่าผมเอาใส่ที่พื้นเนาะ เออที่จริง damage มันก็แรงแต่ผมลืมอัปดาตนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใช้ดูใหม่แบบนี้นะครับ นี่นะครับโคตรสวยไปโคตรไกลนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปไปรีวิวผลพิษนะครับ โอเคตอนไปนี้ก็เป็นผลพิษนะครับ skill แรกนะครับ skill Z ใช้หนึ่ง mastery นะครับ เป็นการยิงรัวๆนะครับ ถ้าเหยียบพิษก็ศัตรูก็จะติดพิษนะครับ แล้วก็จะติดพิษจนตายนะ skill ที่สองนะครับ ใช้หนึ่งร้อย mastery จะเป็นการใช้เป็นพิษขนาดใหญ่นะครับ แล้วบ้วนออกไปนะครับ จะสร้าง damage ให้ศัตรูเยอะมากครับ แป๊บเดียวก็ตายนะครับ เอา วี พี วี พี นี่คือดีมาก skill ที่สามนะครับ skill C เป็นการปล่อยพิษออกมาจากตัวนะครับ เป็นกลิ่นพิษนะครับ สร้าง damage ให้ศัตรูทีละพันเลยนะ ถือว่าเยอะอยู่นะ เยอะเลยแหละ นะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็หายนะ นี่นะครับเป็น skill F ของร่างแรกเนาะ skill F ของร่างแรก การบินชนมันก็จะสร้าง damage นะครับ อ่าแป๊บนึง ถ้าเราบินแล้วหยุดบินอ่ะมันจะระเบิดครับมันจะสร้าง damage ได้เยอะกว่าบินแบบบินข้ามเนาะต่อไป skill V นะครับ นี่นะครับ skill V นี่เป็นร่างแปลงร่างนะครับใช้สามร้อย mastery skill บินเมื่อกี้ใช้ห้าสิบ mastery นะครับ นี่นะครับ skill หนึ่งของ skill V นะครับแบบนี้ เป็นการพ่นพิษออกไปที่ใหญ่ขึ้นและเยอะขึ้นนะครับ skill ที่สองของ skill V นะครับก็คือเป็นการใช้บ้วนพิษออกไปเป็นขนาดใหญ่นะครับเป็นเพิ่มขึ้นมาเป็นสามอันนะครับแล้วคือ damage เพิ่มขึ้นนะครับ skill C ของผลพิษนะครับของร่างแปลงร่างนะครับ skill V ของ skill C ของ skill V นั่นแหละเออจะเป็นการสร้างหมอกพิษขนาดใหญ่นะครับ เพื่อทำให้ศัตรูนะครับสร้าง damage ให้ศัตรูเป็นแสนเป็นหมื่นเลยนะครับถึงว่าดีมากนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เอ่อจบการรีวิวไปแค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe แล้วเออเออนั่นแหละกดติดตามก็มันก็เหมือน subscribe นั่นแหละไม่แตกต่างกันหรอกแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และผมก็ทองพูดสองคำนี้คำที่หนึ่งขอบคุณครับคำที่สองและสวัสดีครับ